โอ้ยมันยัง
นมัสการครับปูนมัสการครับ
ไม่ยังเปื่อเจออยู่หันปู
แท็ก
ฮะ
มา
คือตั้งเคอเลอร์อยู่หัน
เออมาถือคักถือแน่แต่ปูเป็นจังไหนโอ้ยยังไงก็ยินดีกับพ่อพี่น้องเด้อครับ FC ทุกท่านที่ถือ
ครับผม ผู้ที่ก็เจ้าโชคดีเนาะยินดีด้วย
เนาะ
บ่มาหน่อยก็มา
ครับผม
ผู้ที่บ่โชคดีก็เอางวดไหมต่อไป
หลาย
เออ
เฮ็ดแต่ว่าหกบ่มาลางเนาะ
ครับผม
โอ้
หกมาลางอีกเนาะ
ครับ
เน้น
ปูเนาะ
หันหกมาลางอีกก็สิเต็มคือเขาแล้วครับเต็มเต็มกระเบื้องเลยล่ะเต็มเลยล่ะ
เน้นหกสี่
<laughs> หกซีเขาของกูอีก โอ้ยสมมาสมสิบบ้านซาหาบ้านลือครับน้ำสม
อันนี้ งวดที่เท่าไหร่ปูบัดนี้
งวดที่35
งวดที่ 35 บัดนี้
งวดที่ 35แล้ว
เป็นงวดที่36
ต่อไป
36ต่อไปงวดที่
ต่อไป
ต่อไปงวด 36
36 ครับผม
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชม งวดที่36งวดต่อไปนะพี่น้อง
ลักน้อยมันนี่
ครับ
ลักน้อยมันงวดที่42ต่อไปเป็นงวดที่43ลักน้อยมัน
หลักหน่วยต่อไปเป็นงวดที่ 43
รักน้อยยังคงเดิมอยู่มาอาจารย์ปู
ลักสิบมันนี่งวดที่35
ครับผม
ว่าแต่ว่าปูวงกลม หลักถือมันเลยหลักสีเป็นบ่วงกลมหก
จับ 6 มา6มา
แมนครับเนี่ย
หกมันไม่แห้งมาหลัก
ใส่7
ครับ
สิบนะ
ครับ
มันมาทั้งบนทั้งล่างเหมือนแต่ว่าล่างมันเป็นหลุดนะหก นะ
มานี่ปูวงไห้สามตัวหั่นมันเข่าหมดนี่ปูสามตัวนั่น
เข้า เข้าสามตัวเลยเหรอ
ครับ
ล่างวงกลม64เม็ดเดียว
นี่
อันบนกับวงกลมตัวนี้
แปดนี่ หกเจ็ดเนี่ย
8 6 7 อันซุ่มวงกลม
อันนั้น
ซุปวงกลมเข่าทั้งสามตัวเลยหั่น
เข้าแล้ว เข้าสามตัวคน
ครับแม่นเขาทั้งสามตัวเลย มัน8 6 7มาปู
จับคู่แล้วจะ
แมน
8 6 7
ได้ตัวนี้
โอ้ผู้ใดจับเป็นนี่กั
แม่น
ครับสามตัว
คันบ่มักก็จับเอาไหมเสร็จแล้ว
ปูว่าอยู่แล้ววันเนาะ
แม่น
ครับ
แต่ว่าบ่มาจับบ่ไม่ว่าซั่นปูว่า
บอก
ครับปูก็จับไปถือแล้ว6 7เต็มๆเลยพี่น้องท่านผู้ชม
อืม
เต็ม
ถ้ามันจับที่ปูวงกลมให้กับเขาสามตัวเป็นได้เลย
ก็สามตัวจริงเต็มๆแต่ว่ามันมีมาสามมันมีมาปูวงกลมให้สามตัวอยู่แล้วแต่
เห็นบ่
อืม
ว่าเฮาจับ จับเป็นหรือไม่นั่นท่านผู้ชมกันแล้วแต่ FC นะครับ เอามันนี่งวด ประจำวันที่1 เมษายนนี่ ปูให้ ล่างต่องวดแล้วบ่ครับผมมาตามแต่ว่าส่วนบนหัน หรือจะให้พร้อมกันเลย
เออบ่ได้ดอก
มาแนวทางปู
บ่ได้
หรือเอาไว้เถอะรุ่นบน
เอาไว้แต่รุ่นมันหาซื้อบ่ได้แต่ซ้ำนี่ก็ปิดเลยอยู่
คงสุดท้ายของปู
แม่นบ่ปู
เอาวันนี้คือขอเดินทางเอาตารางสักวันเนาะเพราะว่าให้ผู้ชม ได้ไปรุ่นกันสักวัน แต่ว่าส่วนบนหันเอาไว้ปูพิจารณาดีๆสักวันนะพี่น้องคุณผู้ชม จะมาขอแนวทาง ล่างจักคู่ก็ยังดีเนาะ
เอาปูมีหยังกะให้กะสิเอานั่นละ
ตัวปูนี่ คือหลังจากเอาปุ๊บบ่เกิน30 นาทีเนี่ยปูคำนวณทันทีเลย
อันนี้พ่ท่านได้เฮ็ด
เอา กำลังสิยองปูอยู่
มันก็เฮ็ดข้าวเดียวหั่นล่ะแต่ว่า
ครับผมเอาพอเป็นหน้าทางจักหน้อยนะปูเพราะว่า ก็สิจนโดนดันมาน้ำมันก็เบิดหลาย น้ำมันก็แพง
โอ้บ่แพงได้ขี่มอไซค์มาได้นี่
บ่โอ้ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ขี่มอไซค์มาได้นี่
น้ำมันก็แพงพร้อม
น้ำมันก็แพง
เอาขึ้นนั่งสูงกว่าปู
เอาละครับท่านผู้ชมนี่ก็ วันนี้คือวันที่16บนที่ปูฟันโค้งโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี่พี่น้องปูก็ให้มา67 68กับเขาเต็มๆเลยพี่น้องคุณผู้ชม ท่านขอยินดีท่านที่โชคดีด้วยท่านที่โชคดีกับมาต่อโชคของชะตาด้วยพี่น้องเด้อมาต่อดวงต่ออย่างกับปู
เปิดดวง
เปิดดวงครับมาเปิดดวงกับปูก็ได้ท่านจะโชคดีงวดต่อไป
เปิดดวงแล้วก็สิมีโชคมีลาภ
ครับผม
มาครับมาหาปู่ที่วัดนะครับ เปิดดวงทำบุญตัวครับสิได้มีโชคมีชัยนำกัน
FC เพิ่นก็จมอยู่บางคนว่าเป็นน้ำเปิดบ่เปิดดวงอยู่ว่าแต่เด้องวดนี้มาเจ้า <laughs> แต่สิมาหลายคนอยู่ดอกปูคิดว่าเพราะว่าจมหลายคนอยู่ รอสักครู่นะครับจะให้ปู
เดี๋ยวให้ปูลอง
นิดๆแป๊บหนึ่งปูเขียนยางเร็วเร็วดิ
ครับ
เอากระดาษมาปู
ว่าท่านได้ให้
เนาะ
2-3 มื้อนะ
โอ้
ประมาณ2-3 มื้อ
ประมาณ2-3 มื้อเนาะปูเนาะ
ประมาณ2-3 มื้อ
2-3 มื้อกับ2-3 คนแล้ว
บ่เป็นหาเลย
บ่เป็นหาเนาะปู
ก็พิจารณาไปนี่นะ
อ๋อ
เรากำลังทำการทำงานอยู่นะ
ครับ อ๋อแต่ว่าคือปูยังบ่ทันได้คำนวณมันบ่ครับสูตรนะยังบ่ทันเฮ็ดมาซั่นบ่ครับ
ถ้านางโซกัน
โอ้ ก็เลขเพิ่นรัฐบาลเพิ่นก็หมุนแล้ววังชั่วโมงกว่าๆที่แล้วนี่ครับ
นั่งโซกันอยู่
เศร้าหันใจนะ
ปูเพิ่นมีภารกิจเดี๋ยวเนาะเพิ่นเฮ็ดภารกิจอยู่ ก็เลยว่า2-3ว่าที่ปู2 3 นี่2-3 มื้อนะครับ2-3 มื้อ
2-3 บวก5ว่าซั่นแค่ว่าบวก5แล้วนั่น
เออ
เอาฟังให้ดีๆแล้วพี่น้องผู้ชม
อัน2-3 มื้อนี่ปูสิ ปล่อยแนวทางลางให้ก่อนแม่นบ่ครับเหมือนงวดที่ผ่านมาแม่นบ่
ล่างมันหลุดเนาะ
ครับล่าง
ครับลางมันหลุดงวดนี้
โอ้ยผมเสียดายแต่04นะครับ
มาหลักสิบบนล่างนะแต่ว่าล่างเพิ่นบ่ตอบเนาะ
ครับกลางมาตอบก็บ่เป็นหยังครับปู
ออก03
มันเข้าบนอยู่ปู คันสิเข้าทั้งบนทั้งล่างมันก็สิโพดโพเกิดไอ้แบบเดี๋ยว FC เพิ่นสิหัวใจวายนะ
นั่นนี่ก็หัวใจวาย
นั่นนี่ก็หัวใจวายนี่ได้สองตัวเอา
โอ้ยคันออก04คนก็เฮกันหมด
คันผู้จับเอาเนี่ย
ตรงก็ตรงกันเนาะ
ครับ
FC ก็หัวใจวายเราก็ไป
ก็ถือว่าบ่ผิดพลาดว่าเถอะไปงวดที่แล้ว
ครับผม
กับ 0770เนาะปู มางวดนี้ก็67ครับตรงๆครับ ก็ถือว่าบ่ผิดพลาดเลยครับ
ฮดจับบ่ถือก็ สุดเต็ม นี่ล่ะ
ครับผมในสูตรเต็ม
นี่สุดเต็ม เฮาเพิ่นมาจับเอา04ซะเนาะ
ครับผม
03เฮาบ่จับ
โอ้
ล็อกใหญ่มันงวดที่41นี่ว่า มันมี03เฮานี่03 30 04 40นี่ว่า
03ก็มีอยู่ติ
เฮามาจับเอาเลข4นะ
โอ้มาจับเอาเลข4ที่ปู
ครับ
นี่03
03มีอยู่
ในล็อกไงมันล็อก
ครับผม
โอ้อยู่ติ
โอ้มาจับเอาเลข4ที่ปู
ครับ
นี่03
03มีอยู่
ในล็อกไงมันล็อก
ครับผม
โอ้
เฮาบ่ทันได้เคลียร์
ครับ
งวดที่42วันทันได้เคลียร์ มันเฮาได้มาเรียกว่าตะ04
ครับ
เด้ ตรงนี้ เฮามาเน้นตัวเดียวมันได้ตัวเดียวนะ
ครับผม
เฮาบ่จับเอาตัวนี้6มันบ่ตอบ6มันแล่นขึ้นบน
ครับเพราะว่าปูจับ6เด่นมาแล้ว
แม่น
ครับ
นั่นน่ะ ในอันนี้มันมีอยู่นี่
ครับแต่ถ้าจับมาเหมือนกับมันก็เข้าครับ
เฮาคัดบ่นั่น
อ๋อ เป็นจังซั่น
ไม่บ่มีตัวงวดเดียว
แม่นแม่นปู
เดือนหนึ่งมีสองครั้งนะปูเนาะ
กองสลากเพิ่นบ่ทันเซาเฮ็ดงานง่ายหรอกเพราะว่าเพิ่นยังต้องใช้หนี้อีกโดนอยู่
ปูว่าวันที่
รัฐบาล
ประมาณ 2-3 มื้อ
ก็จะเป็นวันที่17 18เนาะพี่น้องท่านผู้ชมประมาณ
2-3 มื้อ
มื้อสองมื้อก็ได้ดอก
ครับ
ประมาณวันที่ 18
มื้อ 2 มื้อแต่ว่าบ่แม่นนั่น52 53นี่
2-3 มื้อสินอนเฝ้าปูอยู่นี่บ่ซั่นเหรอ
ถ้าปูบิณฑบาตเด้
แม่นแม่นไปบิณฑบาตน้ำปูเลยเนาะ
ปูบิณฑบาต
เออคือนี่ล่ะ ผู้อยู่ไกลอะจะบ่ได้กลับไปกลับมาซั่นดอก เออ เอา
ครับเอานมัสการหลายๆปู
ครับผม
เอาประมาณจัก2-3 มื้อเนาะปูเนาะประมาณวันที่18 18
16 17 18
ครับประมาณ18 2 มื้อ
ครับ
ประมาณ18เนาะ
เดี๋ยวกาสิได้เข้ามาต่างกับปูไหมนะครับอีก2 มื้อครับสำหรับมื้อนี้ปูเพิ่นยังเมื่อยอยู่ครับเพิ่น
เพิ่นกำลังดีใจ เขียนยังบ่ถืออยู่พี่น้องคุณผู้ชมเขียนยังบ่ถือว่าที่เขียนมาตัวใด
เอาครับผมพี่น้องครับผม ก็ตามที่ปูว่าเนาะครับเนาะตอนนี้ปูเพิ่นก็ มีกิจมีหยังของเพิ่นอยู่กับเพิ่นมื้อนี้เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดออกมาครับผมก็สักประมาณอีก2มื้อครับน่าสิประมาณที่18ครับผมก็เฮาก็สิมาเบิ่งแนวทางล่างนำกันครับ เดี๋ยว FC ทุกๆท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ครับ สำหรับตัวเลขปู่40ของเฮาครับ หรือ ถ้าผู้ใดเนาะอยากมา เปิดโชคบ่ปู่เปิดโชคเปิดดวงบ่ครับ
เปิดดวง
เปิดดวงครับมาเปิดโชคเปิดดวงเนาะหรือสิมารวมทำบุญนะครับเพราะว่าปู่เพิ่นก็กำลังเฮ็ดรถเทิงกุฏิน้ำศาลาครับผม ก็ไปอยากเดินทางมากก็เดินทางมาได้ครับอยู่ อำเภอชัยวานครับผม อ๋อ ขอโทษหลายๆครับ <laughs> อำเภอซองดาวครับ
บ้านศรีสุข
บ้านศรีสุขนะ บ้านศรีสุขนะครับเด้อบ้านศรีสุขอำเภอซองดาวครับผม